สบายดีแล้วก็สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดกับข้าวเมนูข้าวเบิดกระติบ สำหรับหน้าฝนนี่กับข้าวก็บ่มีหยังหลายเนาะ วนเวียนอยู่กับหน่อไม้คือเก่านี่ล่ะ หน่อไม้ยามหน้าฝนนี่ก็จะบ่แพงปานใดเนาะ เมนูที่หาซื้อกินง่ายๆ เมนูมื้อนี้ก็จะมีชื่อว่าหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเนาะ หน่อไม้ที่ซื้อมามื้อนี้ก็ประมาณ 4 โลเนาะ มีแต่หน่องามๆ แบบกำลังอ่อนพอดีเลย จะแกงกินหรือว่าจะหมกกินก็แซ่บคือกันเด้อ หน่อไม้อ่อนกำลังดี หมกหน่อไม้มื้อนี้ก็จะเฮ็ดตอนบ่ใหญ่เนาะ เฮ็ดตอนน้อยๆ เหมือนกับเฮาเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่เนาะ บ่ฮู้ว่าทางอื่นเพิ่นจักกันแนวใดเนาะ ทางนี้ก็สับๆ ละเอียดแหน่จักหน่อยอยู่ จากเฮาสับหน่อไม้เรียบร้อยแล้วก็จะมาตำข้าวเบือ ไผมีเครื่องปั่นก็ปั่นเอาโลดเด้อ เพราะว่าตำเมื่อยแฮง ปวดมือพร้อม มาก็จะมาปรุงกันเลยเนาะ ใส่น้ำยานาง ใส่ข้าวเบือที่เฮาตำไว้ ใส่บักพริกจักหน่อยหนึ่ง กินกันหลายคนก็จะเฮ็ดหม้อบักใหญ่แนวนี้เลยเนาะ ส่วนปรุงรสก็ตามใจชอบเลยเนาะ ใส่ปลาแดก แป้งนัว เกลือ ชูรส อิหยังก็ว่าไปตามที่เจ้าของกินได้เลย หลังจากปรุงหน่อไม้ไว้เรียบร้อยแล้วก็จะมาหั่นหมูสามชั้นเตรียมใส่กันเลยเนาะ ส่วนผักที่ใส่หมกก็จะมีผักขะแยง ผักอีตู่เนาะ ก็มีบักพริกสดใส่นำ สำหรับคนที่บ่กินเผ็ดกับกินเผ็ดเนาะ พนักงานหลายคนแต่ละคนก็กินบ่คือกัน ก็เลยใส่หลายแบบหลายอย่าง หลังจากปรุงรสเรียบร้อยแล้วก็เอาหมูไปโคเล่โคเล่ให้มันเข้ากัน เตรียมห่อเตรียมหมกกันเลยบาดนี้ ส่วนหมกกะทางอื่นบ่ฮู้ว่าห่อกันจั่งใดเนาะ ส่วนข้าน้อยบ่เน้นงามเนาะ เน้นห่อแล้วบ่ฮั่ว เฮ็ดบ่เป็น ผู้ใดมีวิธีห่อที่มันง่ายๆ งามๆ ก็บอกแนะนำแหน่เด้อ ห่อกะสิอุยุอะยะแหน่จักหน่อย แต่บอกไว้เลยว่าหมกหน่อไม้นี่แซ่บมากๆ เฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเก่ง ห่อหมกห่อหยังก็บ่ค่อยเป็นจ้า ห่อหนึ่งห่อสองผ่านไปแล้ว แล้วก็จะเอามานึ่งต่อเลยเนาะ ส่วนนึ่งก็นึ่งง่ายๆ เลยเนาะ ใส่กระทะหม้อไฟฟ้านี่เลย เพราะว่าอยู่สถานที่เฮ็ดงานเพิ่นบ่ให้ใส่เตาถ่านเนาะ ก็เลยนึ่งใส่หม้อไฟฟ้าก็แซ่บคือกันจ้า อันนี้ก็แล้วเรียบร้อยแล้วเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน หอมหุยๆ เลยบาดนี้ เอามาซิมทั้งสองแบบ ใส่ผักอีตู่กับผักขะแยงก็แซ่บทั้งสองอย่างเลย ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า เมนูนี้แซ่บมากๆ เลย ข้าวเบิดติ๊บแน่นอน